ผมเอสเลอร์เอ้ยวันนี้อยู่กับเด็กชายเอพัชดีครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น อาร์ วี กับเพื่อนผมก็คือธนกรเกิดปั้นนี่เขายังไม่ทำ YouTube ครับผมที่โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปโทรหาเขาแล้วค่อยมาเจอกันตอนที่โทรกันเสร็จนะครับ เหมือนเขาจะไม่รับนะครับมาแล้ววันนี้ผมจะมาสอนวิธีใช้แอป เอ่อ อันนี้ครับผมแอปเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยแอปเนี้ยแอปเนี้ย แอปเนี้ย นะครับแอปนี้ครับ ไป ถ้าถามว่านี่คือแอปอะไรล่ะนี่ก็คือแอปตัดต่อผมครับ แล้วนี่ผมจะมาสอนวิธีใช้ครับผม เอิมแล้วแบบ มันจะแหลกๆหน่อยโทรศัพท์ผม มัน ถ้าเกิดเราสอนจริงๆไม่ต้องห่วงนะครับบางคนอาจจะไม่เป็น แต่ผมเป็น นะครับ เอาละถ้าเกิดเข้ามาแล้วก็ให้กดนี่กดข้างล่างนี่ครับ ให้มาเลือกภาพที่คุณจะเอาถ้าเกิดเป็นพวกนี้ไม่มีวิดีโอให้เลือกภาพที่คุณจะลงอันนี้ผมจะทำ ที่จริงผมจะกลับไปทำรูปโฟคิงเก็บเองนะแต่ ขอเก็บไว้ใช้ก่อน โอเคทุกคนจะทุกคนจะเรียกก็ได้นะครับ เนี่ยเรียกได้เรียกได้ ผมก็เป็นปกติโอเคถ้าเกิดเห็นแล้วให้กดสีฟ้าข้างบนนี่ และนี่คือจะขึ้นทำเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับพวกผมมีเอฟเฟกต์ต่างๆมากมายเออเท่ๆ และนี่คือถ้าเกิดทุกคนกด นี่จะยาวไปยาวไปเรื่อยๆยาวไปเรื่อยๆยาวไปยาวไป อันนี้ยาวไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าก็แค่กดนี่แล้วกดไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย นะครับลบข้อมูลออก แล้วตอนนี้เราจะมาทำครับผม ให้เดี๋ยวผมจะเลือกภาพของมันนะครับโฟกิง ตามที่บอกนะครับยาวแค่ไหนก็ได้ โอ้ผมอาจจะยาวนิดนึงเพราะผมจะทำคลิปเยอะ ให้กดนี่ข้างบนครับผมข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ย พอกดแล้วทุกคนจะเป็นภาพอย่างนี้ได้แต่ผมไม่ใส่ดีกว่ามันดูไม่เหมาะ นี่จะมีเพลงที่เขาวางไว้ข้างล่างให้นะครับแต่ผมไม่เอา ผมจะเอามาเพลงเพลงของตัวเองครับคุณตัว เจ้าเพลงอะไรก็ได้ครับที่ทุกคนมีแต่ผมจะขอเพลงผมจะเอาไปโชว์ตอนที่ทำเสร็จนะครับ หรือจะถ้าคนอยากจะแบบไปดูตอนสุดท้ายก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ ขอใช้เวลาในการเลือกเพลงซะก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตอนทำเสร็จนะครับ อันนี้ตอนนี้ผมเลือกเพลงแล้วนะครับทุกคนจะใส่อย่างอื่นก็ได้ครับ อย่างเช่นจะใส่คำ ใส่อะไรก็ได้ครับ และอันนี้ครับ ตกแต่งรูปภาพจะใส่พวก เติมอะไรไปก็ได้ครับก็จะมีพวกนี้เติมอะไรไปก็ได้ครับ ก็จะมีหลากหลายแบบแล้วก็รวมถึงนี่โปรแกรม หมุนสลับภาพอะไรต่างๆมากมาย ชอบนะครับ แล้วเกิดทุกคนอยากเลือกก็ไปกดอันนี้ครับผม นะครับ รูปนี้ครับ รูปเนี้ย รูปเนี้ย กดเสร็จปุ๊บ แล้วทุกคนจะเลือกแต่ขอเตือนนะครับว่าอย่าไปกดไอ้ข้างบนสุดนะครับ มันจะเป็นการใช้เงิน กดที่พวกข้างล่างนี่หรือนี่ก็ได้ ผมจะเลือกอันที่ดีสุด รอสักพักครับ รอไปสักพัก รอไปสักพักครับ เดี๋ยวมันก็จะได้ อันนี้ผมใช้ไฟฟ้ามันเลยจะ นี่ขนาดผมใช้ไฟฟ้านะเนี่ย อ่าได้แล้วครับ มีนี่นะครับ ปรับได้แล้ว แล้วพอได้แล้วนะครับ รอแป๊บ นี่ครับ เราจะสามารถเอาไปส่งให้ใครดูก็ได้ตามใจเลย ดูได้เลยครับข้างบน เมื่อให้กับทุกคนชอบแล้วใช่ไหมครับ ก็จะไปดูอันนี้ข้างล่างกันนะครับ ไอ้พวกข้างล่างน่ะ ไอ้พวกข้างล่างเนี่ย ข้างล่างเนี่ย พอทุกคนไปดูข้างล่างแล้วใช่ไหม ก็จะให้ให้คนจะไปลงอันไหนก็ได้ครับ แต่ผมเป็นยูทูบเบอร์ผมก็ต้องลง YouTube แต่ก็ไม่อยากลงครับ เพราะคลิปมันยังไม่ดีพอ เดี๋ยวถ้าเกิดวันไหนมันดีเดี๋ยวจะส่งให้ดูนะครับ ถ้าคลิปแค่นี้ก็ บายครับ